<laughs> สงสารจริงๆ อืมฉันจะลุกไปตบยายนี่มันน่านัก <laughs> โอ้ยเศร้าจริงๆ เป็นอะไรครับคุณยายใครเสีย ไม่มีใครเสียหรอกจ้ายายดูคลิปที่เพื่อนส่งมาให้ในไลน์มันเศร้าจริงๆเจ้าโตเอ้ยอ๋อช่วงนี้คุณยายเล่นโซเชียลบ่อยเลยนะครับเนี่ยอยู่บ้านนานๆออกไปก็มีแต่โควิดยายก็เลยหาโน่นหานี่มาดูนี่แหละว่าแต่ยายมีเรื่องโซเชียลจะถามเองด้วยนะเจ้าโตได้เลยครับคุณยายยายเห็นหน้าจอตอนยายซื้อโทรศัพท์มาเขาลงให้ตั้งหลายแอปยายอยากรู้ว่าแอปพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างอะได้ครับผมจะค่อยๆแนะนำไปทีละแอปแล้วกันนะครับคุณยาย ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันที่คุณยายน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วใช้รับส่งข้อความโทรแบบเสียงและแบบวิดีโอคอลฟรีด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ YouTube เป็นแอปสำหรับดูวิดีโอต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอเกมที่กำลังมาแรงแฟชั่นความงามข่าวสารการเรียนรู้และอีกมากมายจากคนที่เขาอัปโหลดไว้ซึ่งคนคนนั้นเรียกว่ายูทูบเบอร์นะครับ Facebook เอาไว้โพสต์เรื่องราวต่างๆดูว่าเพื่อนทำอะไรอยู่ลงรูปภาพและวิดีโอรวมถึงในยุคนี้มีการขายของผ่านช่องทางนี้มากขึ้นด้วยนะครับ Messenger เป็นแอปที่เชื่อมต่อกับเพื่อนใน Facebook เอาไว้พูดคุยผ่านแชทนะครับ Twitter เป็นแอปสำหรับรับข้อมูลข่าวสารที่มาพร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกตั้งแต่ข่าวรอบโลกจนถึงข่าวทั่วไทยรวมไปถึงหนังที่เป็นกระแสในสังคมออนไลน์โดยการติดแฮชแท็กเพื่อเห็นเรื่องราวเดียวกันว่ามีใครพูดถึงบ้างและมากแค่ไหนนะครับอ๋อเวลาเขานำมาออกข่าวนะที่นักข่าวบอกว่าวันนี้แฮชแท็กนั้นแฮชแท็กนี้มากเป็นอันดับหนึ่งของวันอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าโตใช่เลยครับแล้วอีกสองแอปนี่ล่ะ Instagram กับ TikTok ยายไม่ค่อยคุ้นเลย Instagram หรือว่า ไอ จี เป็นแอปสำหรับโพสต์รูปภาพและวิดีโอเหมือนเป็นอัลบั้มเก็บรูปเก็บวิดีโอครับผมส่วน TikTok เป็นแอปสำหรับการถ่ายวิดีโอสั้นที่มีเสียงเพลงประกอบเป็นหลักมีเนื้อหาวิดีโอที่หลากหลายและเดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านกันเยอะขึ้นเขาก็เลยหันมาลงคลิปอะไรสนุกๆผ่านแอปนี้มากขึ้นนะคะคุณยายอ่า ยายต้องลองหัดเล่นบ้างแล้วล่ะ อยู่บ้านยายว่างมาก ไม่รู้จะทำอะไรเลย ลองหัดเล่นดูครับคุณยาย แต่แต่ว่าต้องเล่นโซเชียลให้ปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้โลกมันไว อะไรอะไรก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือมากขึ้น ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวสาร และพึงระลึกไว้เสมอ บนโลกโซเชียลไม่มีคำว่าส่วนตัว อย่าแสดงความรู้สึกทุกอย่างบนโลกโซเชียล อาจเกิดเป็นเรื่องขัดแย้งได้ครับ เปิดเผยข้อมูลให้น้อยที่สุด เพื่อป้องกันผู้อื่นนำข้อมูลของเราไปทำเรื่องไม่ดีด้วย และรหัสผ่านเป็นสิ่งที่เราต้องรู้เพียงคนเดียวเท่านั้นครับได้เลย ยายก็ว่าจะลองหัดเล่นดูนะ เพื่อนๆทั้งบ้านก็อย่าเล่นเพลินเกินไป เพื่อสุขภาพที่ดีไม่ปวดตา และก็ไม่ปวดหลังด้วยนะจ๊ะ